อ๋อเดี๋ยวใครจะรับล็อกเก็ต เที่ยวนี้มาช่องนี้นะลูกมาช่องนี้ริมนี้นะริมนู้นไม่ไปไม่ใช่เหม็นขี้เหม็นเยี่ยวอะไรแต่กลิ่นมันไม่ค่อยดี <laughs> เพราะมันอาจจะมีรายการมารอบทำอะไรต่ออะไรที่
เย็น
เราระวังเอาไว้ดีกว่าลูก
ใช่ครับผู้ไม่ประสงค์ออกนามถวายบริจาคเข้ากองทุนชาวนา 5,000 บาทครับพี่น้อง และก็ครัวพันธมิตรซึ่งถวายปัจจัยอยู่ทุกวันวันนี้ 17,000 บาทครับพี่น้องก็ขอเรียนเชิญพี่น้องที่เดินขึ้นมาครับไม่ต้องถอดรองเท้าไม่ต้องนั่งนะครับถวายปัจจัยกับหลวงปู่และก็ข้ามไปได้เลยนะครับแล้วก็คุณนุชดาพันเทพนะครับสุภาชัยกิจถวาย 10,000 บาทครับพี่น้องสาธุครับ ไปจะเป็นเสียงดนตรีและบทกวี ที่มอบถวายณเวทีนี้ นะครับวันนี้ คนขายหมวกชาวนาครับถวายหลวงปู่วันนี้ 50,000 บาทครับพี่น้องรวมทั้งหมดที่ถวายมาตลอดเป็น 213,500 บาทอนุโมทนาสาธุครับ ผมขออนุญาตอ่านบทกวีที่พี่ต้อยบิ๊กโจ๊กซึ่งเป็นพิธีกรบนเวทีของเรา ได้ประพันธ์บทกลอนนี้เพื่อเป็นอาจริยบูชาให้แด่องค์หลวงปู่ หลวงปู่พุทธอิสระ ท่านเป็นพระรักชาติศาสตร์กษัตริย์ ใช้ธรรมะสัจจะและคุณสัตว์ เข้ากระจัดพวกพาลเรามารร้าย มันจะแยกแผ่นดินพวกสิ้นคิด พวกโรคจิตหมดสิทธิ์คิดแยกได้ พวกผีเปรตทุเรศต้องแพ้พาย แม้ตัวตายหลวงปู่สู้ไม่ถอย นะครับขอบคุณกระวีต้อยบิ๊กโจ๊กครับ พี่น้องครับหลายคนที่มาเวทีแห่งนี้ก็ได้ยินศรัทธาจริยวัตรของหลวงปู่ ท่านเป็นพระผู้ที่มีแต่ให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่สามารถให้ได้เพราะท่านไม่หวังสิ่งใดที่ยึดครองไว้กับตัวเอง เพื่อหวังช่วยเหลือผู้อื่นให้พ้นจากทุกข์ นี่คือ บทกวีที่จะพูดถึงหลวงปู่เพื่อเป็นอาจริยบูชา หลวงปู่พระพุทธอิสระพระผู้มีแต่ให้ ทำเพื่อคนไทยเพื่อชาติศาสนา ด้วยจิตท่านเปี่ยมล้นด้วยเมตตา ท่านจึงมาโปรดสัตว์ขจัดภัย ด้วยใจท่าน หวังช่วยสรรพสัตว์ ซึ่งผูกรัดสัตว์ไว้ในสงสาร มอบธรรมะเอาไว้ให้ปราบมาร พ้นสงสารพ้นภัยไกลอเวจี พระผู้นี้เป็นพระผู้มีแต่ให้ ไม่หวังได้สิ่งใดจากใครหนอ ท่านเป็นพระที่รู้จักพอ สุขใจหนอ ได้ช่วยคนให้พ้นภัย เห็นชาวนาโศกาฆ่าชีวิต เพราะมืดมิดชีวิตดูสับสน เป็นชาวนาหากินแสนยากจน ไม่มีคนสนใจ กลับไล่ตี มาวันนี้ไม่มีใครจะให้พึ่ง จึงคิดถึงพระผู้ให้อยู่ไหนหนอ หวังเพียงพึ่งเพียงพักก็เพียงพอ อยู่ในหนอพระผู้ให้ใครบอกที เห็นทีวีกล่าวข่าวเช้าเขาบอกว่า จงไปหาหลวงปู่พุทธอิสระลองดูไหม เผื่อว่าท่านเมตตาช่วยผลภัย จงรีบไปแจ้งวัฒนะพระผู้นำ ใครมาหาท่านเมตตาทุกหมู่เหล่า จะเป็นเจ้าหรือสามัญเท่ากันหนอ ท่านขอเพียงได้ช่วยก็เพียงพอ นี่ละหนอพระผู้ให้ ยิ่งใหญ่เอ้ย มาวันนี้แสนดีใจที่ได้พบ พระนักรบพระนักธรรมนำให้เห็น เก่งทั้งโลกเก่งทั้งธรรมนำก็เป็น จึงได้เห็นชัยชนะตลอดมา ชนะตนชนะใจอย่างไงเล่า อย่างโง่เขาเอาชนะคนอื่นแม้หมื่นแสน ถึงเขาแค้นโกรธเคืองไม่เคืองใจ จึงอยู่ได้ร่มเย็นตลอดมา หยิบแล้ววางวางแล้วว่างดับแล้วเย็น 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 ใครได้เห็นได้จับจะดับเข็น ขอพวกเราจงดับ ให้เป็น จะได้เห็นพระธรรมดังตั้งใจ หลวงปู่เอาพระธรรมเป็นอาวุธยุทธศาสตร์ ใช้พิฆาตเหล่ามารให้สาบสูญ เพื่อเร่งสร้างบารมีให้พอกพูน เพื่อให้สูญสิ้นไปแห่งตัวตน ยามเมื่อไทยขาดพระกล้านำพาชาติ พระประมาทนิ่งเฉยละเลยหนี ไม่ได้คิดไม่ได้หาแนววิธี จึงไม่มีพระกล้านำพาเรา จึงได้เกิดพระกล้านามว่าพุทธอิสระ ถึงเป็นพระก็เป็นไทยไม่ใช่หรือ เดินออกมาต่อสู้ด้วยสองมือ สมดังชื่อพระพุทธอิสระพระผู้นำ จะยืนหยัดต่อสู้ช่วยกู้ชาติ ด้วยหมายมาตรช่วยชาติให้สดใส ช่วยขจัดเสนียดและจันไร ให้พ้นไปจากชาติจากแผ่นดิน พระพุทธอิสระ ชนะแน่พี่น้องเอ๋ย เพราะไม่เคยแพ้ใคร ที่ไหนหนอ ขอพี่น้องของไทย ได้เฝ้ารอ ที่นี่หนอเวทีแจ้งวัฒนะ ชนะแน่นอน พระพุทธอิสระชนะแน่พี่น้องเอ๋ยเพราะไม่เคยแพ้ใครที่ไหนหนอ ขอพี่น้องของไทยได้เฝ้ารอ ที่นี่หนอเวทีแจ้งวัฒนะชนะแน่นอน
ใครที่รอรับล็อกเก็ตอยู่ฝั่งนี้นะลูกยืนเข้าแถวฝั่งนี้เดี๋ยวหลวงปู่ไปแจก
สาธุด้วยบารมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว